วันนี้ก็มาตีบอสศึกกิลกันนะครับ เจ้าบอสตัวนี้มัน bug ไปประมาณ 1 วันนะครับ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็คือ รอบตีอ่ะมันจะกลายเป็น0/5ก็คือมันเอาแต้มนะครับของรอบที่แล้วมาแล้วก็ไม่สามารถตีได้นะครับ ก็หลังจากที่ปรับปรุงไปนะครับ ก็เปิดมานะครับสามารถเล่นได้แล้ว แล้วก็เข้า reset วันให้นะครับ ก็เป็นเวลา 2 วันนะครับวันอาทิตย์กับวันจันทร์แถมให้ ก็บอสตัวนี้นะครับเจ้า Dust Punk ความสามารถ skill หลักๆนะครับจะมีด้วยกัน 3 ท่า ท่า A1 นะครับจะเป็นท่าวงรอบตัว อันนี้ก็จะมี buff ติดมานะเป็น buff เรื่องของสีนะครับ ก็จะสร้างความเสียหายนะครับรอบตัว แล้วก็จะเป็นการลดอัตรา critical กับ damage critical ลง เพราะฉะนั้นตัวที่มันตีระยะใกล้ๆกับบอสอ่ะ ก็คือเราจะใช้เอลกับราเชลเป็นหลักเนี่ย มันจะโดนลดอัตรา cri กับ critical damage นะครับทำให้สร้าง damage กับเจ้าตัวนี้ได้ค่อนข้างยาก แล้วก็บรรเลงเพลงสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ จะทำให้ตัวที่เป็น damage นะครับของตนเพิ่มขึ้น แล้วก็ resist damage นะครับลดลงอย่างมาก หมายความว่าถ้าเกิดเราสามารถกด ultimate ในช่วงท้ายของ skill นี้ได้จะทำ damage ได้สูงมากๆนะครับ skill A2 นะครับจะเป็น skill รอบวงเหมือนกันนะ วงกลมเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสร้างความเสียหายต่อเนื่องรอบตัว แล้วก็ขณะโจมตีต่อเนื่องนะครับ resist damage ultimate จะลดลงอย่างมาก ก็เหมือนกันกับท่าหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่มันใช้ skill อ่ะ ถ้าเกิดเราสามารถ ultimate ได้ตรงนะครับกับช่วงที่มาใช้ skill 1กับ skill 2เราจะสามารถสร้าง damage ให้มันได้สูงมาก แต่แนะนำว่าไม่ต้องไปสนใจมากก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังมีจุดที่เราต้องโฟกัสก็คือ skill A3 ซึ่งเป็น skill ที่แรงที่สุดนะครับ เป็น skill ที่ใช้ทุก 25 วินาที สร้างความเสียหายรุนแรงสุดขีด แล้วก็ทำให้เกิดเอฟเฟกต์อัมพาตนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ สี่เหลี่ยม 6 เมตรคูณ 10 เมตร ท่านี้เป็นท่าที่เราต้องโฟกัสในการป้องกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปดูจังหวะของ A1 กับ A2 ก็ได้ Passive จะเป็นการเพิ่มอัตรา critical แล้วก็ต้านทาน critical นะครับให้มันทุกครั้งที่ระยะเวลาผ่านไป เพราะฉะนั้นในช่วงท้ายๆนะครับเจ้าตัวนี้มันมีโอกาสในการตีติด critical ทำให้ท่า 1 กับท่า 2 เนี่ยมีโอกาสทำเราถึงตายได้ บวกกับการต้านทาน critical ในช่วงท้ายนะครับค่อนข้างสูงทำให้เราแทบจะตีไม่ติด critical ต่อบอสตัวนี้ Passive สุดท้ายจะเป็นการเพิ่ม stack นะครับ attack กับ defense ตามเวลา ก็ประมาณผ่านไป 1 นาทีผมสังเกต stack มันนะครับมันจะอยู่ประมาณ 400ไอตัวนี้มีต้านทาน CC นะครับเพราะฉะนั้นช่วงท้ายอ่ะ defense จะสูงมากจนเจาะไม่เข้านะครับ ในขณะที่ attack สูงมากเช่นกันทำให้ท่า 1 กับท่า 2 เมื่อบวกกับ passive ที่มีอัตรา critical สูงอ่ะสามารถทำให้เราถึงตายได้ ส่วนท่า 3 เราสามารถป้องกันได้นะครับด้วยยูริเซียหรือว่าเลฮัว setting ทีมรูปแบบที่1นะครับจะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างปลอดภัยก็ประกอบไปด้วยนะครับเจ้าไอทัศนะครับแล้วก็เอลกับราเชลเป็น damage หลัก โดยเจ้าราเชลนะครับจะสร้าง damage ได้สูงมากในช่วงแรกที่ defense บอสยังไม่สูงนะครับแต่หลังจากนั้นนะครับเจ้าเอลนะครับจะกลับมาตีได้สูงมากด้วย Awake เพราะว่าจะแรงตาม defense เจาะ defense ไม่แนะนำให้ใช้บอสซัมนะครับเพราะว่าบอสซัมถึงแม้จะแรงตาม Attack บอสแต่ว่าช่วงหลังบอสจะ defense สูงมากเจาะไม่เข้า ทีมแรกที่เป็นเน้นการป้องกันนะครับจะประกอบไปด้วยเอเรดิก้าแล้วก็เลฮัวนะครับที่ 2 ตัวละครเนี้ยจะเพิ่มในส่วนของ defense นะครับให้กับทีม แล้วก็มีเกราะนะครับจากเลฮัวบวกกามาตะ โดยเจ้าเอเรดิก้าจะมา buff Executor of the Truth นะครับเพิ่มอัตราคีเพิ่ม Critical แล้วก็เพิ่ม Attack นะครับให้กับ 1 ตัวละคร ในที่นี้ของผมก็จะเป็นเจ้าลาเชล แต่ถ้าเกิดสามารถทำ Attack เอลได้สูงกว่านะครับเอลในช่วงท้ายอ่ะจะทำ damage ได้สูงกว่าเจ้าลาเชล เพราะฉะนั้นแล้วแต่เลยว่าจะจัดสรรยังไงนะครับให้ Executor นะครับลงหัวใครก็แล้วแต่เลย แล้วก็ใช้ท่า Blossom นะครับในการลด Attack บอส เลฮัวเอามากลางมาตานะครับด้วยท่า Blossom ในการป้องกันท่า 3 แล้วก็มีเกราะกับ heal ให้เพิ่มเติม กลยุทธ์แถวกลางจะเป็น Attack กับ Attack Speed นะครับ จะไม่ใช้อัตราคีนะ เพราะว่ามีโอกาสในการตีติด Critical ใส่บอสตัวนี้น้อยมากๆ เน้นความเร็วนะครับ สั่งการก็จะเป็น Attack Speed Ultimate ก็จะเป็นเจ้า เอล Awake นะครับ ตีแรงตาม Defense เจาะ Defense แล้วก็เจ้าลาเชลนะครับ Awake เจ้าไอทัสนะครับกลางโล Blossom แล้วก็เอเรดิก้านะครับ Blossom ในการลด Attack บอส เลฮัวนะครับกลางมาตะกันท่า 3 เหรียญตาไอทัสจะต้อง defense เยอะๆหน่อยนะครับ เพื่อให้โล่หนาๆนะในการกันท่า 1 กับท่า 2 ของเอลผมจะเป็น damage ultimate นะครับ Attack แล้วก็ EP แต่ว่าอย่างเจ้าลาเชลอ่ะผมอัดเป็น Critical Damage มานะครับ ก็ทำให้นะครับไปติดการต้านทาน Critical ของบอสพอสมควร ก็ถ้าเกิดใครสามารถอัดเป็น damage Critical ได้ก็จะทำได้สูงกว่า แล้วก็ EP Attack เอเรดิก้าตัวซัดจะเป็น Attack Speed กับ EP แล้วก็เจ้าเลฮัวนะครับ HP EP รูปแบบนี้จะยืนได้จนจบนะครับ เพราะว่าการป้องกันของเลฮัวกับเจ้าเอเรดิก้าค่อนข้างหนา ปิด auto ของเจ้าเลฮัวนะครับความเร็วระดับ 2 นะครับ
真理思想の彼書き上がった
ให้ดู skill 3 อย่างเดียวนะ
高速
เราจะกันเฉพาะท่า 3 ท่า
この気持ちに
1 กับท่า 2 เป็นหน้าที่ของโล่ของไอทัส
さあ
現実に
彼方まで飛んでいきなさい。
真の恐怖はここからじゃ。ええ、風よ、現実に。
真理は思想の彼リテイク。
ท่า 1 กับท่า 2 วิธีสังเกตนะครับ พื้นจะเป็นวงกลม
深海に飲み込まれる。
ส่วนท่า 3 จะเป็นสี่เหลี่ยมนะ
どうぞよ。
ให้กดตอนสี่เหลี่ยมท่า 3 ขึ้นมานะ
彼方まで
พอ cooldown เป็น0ให้สังเกตพื้นเลยนะ
迅速
ちょっと
พอพื้นสี่เหลี่ยมขึ้นมาปุ๊บกดเลฮัวทันที
海の広さが身に染み
書き上がっ
ถ้าเป็นวงกลมไม่ต้องนะครับ
どこを見て迅速
สี่เหลี่ยมมา
安心して
จะกันได้พอดีนะครับ
体が重くなってきたぞ。今、海を相手に戦って。
最初から
どうじゃ。真の恐怖は現実。
削りましょう。
どうじゃ。
リテイ
ええか。
ถ้าเกิดกด
これはさすがに予想外です。
เลฮัวกันท่า 3 ที่เป็นสี่เหลี่ยมไม่ทันนะครับ ให้ปรับความเร็วเป็นระดับ
現実にな。
1 ก็ได้นะ จะได้ดูง่ายขึ้น
高速
ผมค่อนข้างชินกับความเร็วระดับ 2 แล้ว ท่า 3 กำลังจะมาอีกครั้งนะครับ
海の広さが身に染みて、
最初から
いや、海を相手に戦ってる。
เตรียมตัวนะครับ
今さ、
ดูพื้น
現
削りましょう。
สี่เหลี่ยมมา
安心。
おとなしくしててください。
や
真理に高速
อาจจะสังเกตนะครับ damage ราเชลช่วงแรกจะสูงเห็นไหม
削りましょう。ちょっと
แต่พอ stack บอสนะครับในส่วนของ defense อ่ะมันเริ่มสูงประมาณ
最初
400 อ่ะ
海の広さ
มันจะเริ่มตีไม่เข้าแล้วจะเป็นหน้าที่ของ
真理
これはさすがに予想外です。
Awake ของเจ้า เอลแทน
削り
深海に現実になおとなしくしててく。
ท่า3รอบที่3กำลังจะมานะครับเตรียมตัว
これが海。真の恐怖はここから。これはさすがによ。
สังเกตแค่พื้นก็พอนะ
最初高速
大です。やあ。
วงกลมนะครับยังก่อน
リテイク
海を
リテイク
วงกลม
迅速彼方までと
ต่อไปสี่เหลี่ยม
これはさすがに予想外でしょう。海の広さ
สี่เหลี่ยมมา
安心して。
ちょっと残酷かもし。さあ、どう真理は思想の彼。
現実になーれ。これはさすがによ。これが海の真の恐怖はここから高速ちょっ
รูปแบบปลอดภัยจะทำ damage ได้ไม่ค่อยสูงมากนะครับประมาณ 70-80 ล้านนะโดยเฉลี่ยก็อย่างที่บอกนะครับราเชลจะได้ช่วงครึ่งแรกนะแต่ครึ่งหลังจะตีไม่เข้าแล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นหน้าที่ของเจ้าเอลนะครับรูปแบบนี้จะยืนได้จนจบนะเพราะว่าการป้องกันของเรฮัวกับเจ้าเอริก้าหนามากต่อไปจะเป็นรูปแบบที่เสี่ยงกว่าแต่ว่า boost damage ได้สูงกว่านะครับก็คือใช้
アルセイズ・アッセン
เจ้า ยูริเซียนะครับกันท่า3แล้วก็ใช้เจ้าเฟเดริก้านะครับดาบมืด
現場に出るのは遠慮したいんだけど。
ในการ boost damage ให้ตัวละคร2ตัวในที่นี้ก็คือราเชลกับเอลกลยุทธ์เหมือนเดิมนะครับ Attack Attack Speed แล้วก็ Attack Speed สั่งการ Ultimate ก็เหมือนเดิมนะครับของ เอล Awake ราเชล Awake แล้วก็ไอทัชบอสซัมยูริเซีย Awake นะครับใช้กันท่า 3 แล้วก็เจ้าเฟเดริก้านะครับใช้ Awake ในการลด Attack Boss 75% เหรียญตายูริเซียจะเป็น Attack Speed กับ EP แล้วก็เจ้าเฟเดริก้านะครับ Damage Ultimate Critical Damage Attack แล้วก็ EP เฟเดริก้าจะเป็นตัว buff นะครับ follower ให้กับตัวละคร Attack สูงสุด 2 ตัวนะคือเอลกับราเชลรูปแบบของยูริเซียนะครับก็คือจะมากันท่า 3 แต่ว่าพอ
現実になあ、ちょっと失礼します。現実にな。
ตั้งแต่ wave 2เป็นต้นไปอ่ะจะต้องกันท่า 1 ท่า 2 แล้วนะครับ
迅速。これが先輩の助言よ。
今さら気づい海の広さ握り
รูปแบบนี้จะมีการลด Attack นะครับของเจ้าเฟเดริก้าก็ยังค่อนข้างหนักนะ
そここれが海の生命力じゃ。深海に飲み込まれるがよ。
ท่า3กำลังจะมานะครับดูพื้นสี่เหลี่ยม
こと
高速。
海を
สี่เหลี่ยมกดยูริเซีย
楽しもうよ。
ตั้งแต่รอบ2เป็นต้นไปนะครับจะต้องสลับมากันท่า
お仕置きの時間よ。
海の広さ
2 หรือว่าท่า1เป็นครั้งๆนะครับ
はっ。
ไม่งั้นจะฮิวไม่ทัน
高速。
おとなしくしててください。今さら気づいても遅いんです。
เช่นรอบนี้นะครับการท่าวงกลมของท่า1ก่อนรอบหนึ่งแล้วก็จะวนไปกันท่า3 คันนะครับ
真の恐怖貫け。
こっちよ。
どうぞ。
お仕置きの時間。
おとなしくしててください。
体が重くなってきたじゃろう。これはさす高速。
やり。
ちょっと
พื้นสี่เหลี่ยม
ゲームマスターのお墨付きだよ。
แล้วก็สลับมากันท่า
真の恐怖ここから
1 ท่า2ต่อ
自
เดี๋ยวจะกันท่า2ในรอบหนึ่งนะครับ
現実になーれ。高速。これが
お仕置きの時間よ。
กันท่า2ไปก่อนรอบหนึ่ง
ゲームマスターの
แล้วก็ฮิวตัวเองด้วย
海の広さが身にし
ต่อไปเตรียมตัวกันท่า 3
海を相手に戦えやあ、そこ。これはさすがによそ。
お仕置きの時間よ。
ちょっと失礼します。海
สี่เหลี่ยม
楽し現実に。
ช่วงหลังๆครับบอสจะมีโอกาสติด critical บ่อยมากนะเพราะฉะนั้นท่า1ท่า 2ก็สามารถฆ่าเราได้เลย
海の現実になあ。適度な娯楽は脳の
กันท่า1
これが
楽しもうよ。高速。海の広さが身にどうじゃ。
貫け。
どうじゃ。どうじゃ。やあ。
こっちよ。
体が重くなってきたじゃろう。これはさすがによそ。
これが先輩の助言よ。
เตรียมตัวดูพื้นนะครับ
真の恐怖は海を相手に戦ってるようじゃろ。
จริงไม่ต้องก็ได้จบพอดี เขาจะได้ประมาณนี้นะครับ80 กว่าล้านนะซึ่งถ้าเกิด ultimate นะครับไปตรงกับจังหวะที่ท่า1กับท่า2ออกพอดีนะครับบอสก็จะยิ่งโดนแรงนะผมคิดว่าเป็นไปได้ที่จะขึ้นสู่ระดับประมาณ90จนถึง100 ล้านนะแล้วแต่จังหวะด้วย ก็รอบนี้ถือว่าทำแต้มได้ค่อนข้างสูงนะครับแต่ก็ยังไม่สูงที่สุดนะเคยทำให้สูงสุดประมาณเกือบ90 ล้านนะ
我に歯向かったことを後悔するがよい。許しを請うても手遅れじゃ。
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ